สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ บ่าวไลก็สิพามาชมสวน ชมสวนแล้วก็สิพาไปเก็บหมากกะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เอาไปเฮ็ดไวน์เนาะครับเนาะ มีเอื้อยเพิ่นฝากมาบอกให้เก็บ มาฝากแหน่สิเฮ็ดไวน์สู่กินว่าซั่นมื้อนี้บ่าวไลก็เลยสิมา มาเลาะชมสวนซะก่อนเด้อจั่งสิพาไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ ครับผม ผักอีตู่ครับ ผักนางตู่ นะ สมุน สมุนบ่าวไล อันนี้แพนด้าไอ้แพนด้า นั่นประยุทธ์ เฮ้ยประยุทธ์ มึงเฮ็ดหยัง หูซื่อเลยครับประยุทธ์ ประยุทธ์อีหลีเด้ ไปนั่งต้นบักพริกแล้ว <coughs> ลุกขึ้นประยุทธ์ ออกมาแมว ประยุทธ์ลุกขึ้นแม่นั่งต้นบักพริกเฮ็ดหยังนี่ ลุกขึ้น มาให้มองมา อ๋อนี่ก็มูลเบิดต่อ ประยุทธ์ผม ว่าสิเฮ็ดหนึ่งไร่หนึ่งล้านอยู่พี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิเป็นหรือบ่ หนึ่งไร่หนึ่งล้าน เพิ่นว่า กำลังกำลังปลูกอ้อยครับปลูกอ้อยคั้นน้ำ ปลูกแล้วก็แทงหน่อขึ้นมาแล้วครับ หน่ออ้อยเด้อครับ บ่แม่นหน่อหญ้าเด้อนี่เด้อหน่ออ้อย แทงหน่อขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็แทงขึ้นมาแล้วครับ ปลูกห่างอยู่ นี่หน่ออ้อยครับ หน่ออ้อยหน่ออ้อยแทงหน่อขึ้นมาแล้ว นึกว่าสิบ่เกิด ร้อยเกิดอยู่ครับ เกิดแน่แล้ว ปลูกอ้อยคั้นน้ำ ปลูกอ้อยคั้นน้ำไว้พี่น้องห่าได้คั้นน้ำขาย เพิ่นว่า เอ่อ ได้ ลำละสองขวดสามขวดอยู่เดะเพิ่นว่าลำหนึ่ง ผมก็ บ่ทันได้เชื่อปานใดดอก เพราะว่าผมบ่ทันได้ลอง ถ้าได้ลองแล้ว จั่งสิเชื่อ ถ้าได้จั่งสิเชื่อเพิ่น ตอนนี้ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งไปซะก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้บ่พอไร่ดอก พอเจาะนี่ คันว่า ได้ไร่ละ หนึ่งไร่หนึ่ง หนึ่งไร่หนึ่งล้านเพิ่นว่า แต่ว่าเฮ็ดบ่พอไร่ดอก ลองเบิ่งทดสอบ อันนี้คือการทดสอบเนาะก่อนเนาะครับเนาะ เราจะฟ้าวไปเชื่อผู้ใด ง่ายๆ แต่ว่าเราต้องมีการทดสอบซะก่อน บ่ไป บ่ไปโต้แย้งเพิ่น เพิ่น ลางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดได้อีหลีนั่นล่ะ แต่ว่าบ่าวไลบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อก็เลยทดสอบเบิ่ง ทดลองเบิ่ง เอาบัดนี้เรามาเก็บ มะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง ดกแรง เอื้อยเพิ่นว่าให้เก็บเอาหมากสุกมันว่าซั้น นี่คือหมากสุกมะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นยาเดะครับเพิ่น เป็นยา รักษาได้หลายอย่าง ตามคำเพิ่น ตามหมอแผนโบราณเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะ ผู้ข้าก็จำบ่ได้ว่ามีโรคหยังแหน่ รักษาหยังได้แหน่ ส่วนมาก คันคือจั่งบ่าวไลก็มีแต่เก็บไปแกล้มเหล้าแหมครับ แกล้มเหล้าขาวพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วเปรี้ยวปาก จวดกันจวดกัน